ครับวันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองบทที่สามเรื่องความถ่วงจำเพาะของเม็ดดิน อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ มีหลอดแก้วความถ่วงจำเพาะ เตา กรวย ดินขาว เทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็น้ำกลั่นในบีเกอร์ครับ นี่คือปิเปตที่เอาไว้บีบน้ำกลั่น อันนี้คือเครื่องปั่น
หลังจากเรานำภาชนะไปล้างให้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำน้ำกลั่นเติมลงไปในขวดความถ่วงจำเพาะ เสร็จแล้วเราก็จะนำขวดไปต้ม เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ
หลังจากที่เราต้มน้ำเพื่อไล่ฟองอากาศเป็นเวลาสิบนาทีแล้วนะครับ เราจะเอาน้ำไปวัดอุณหภูมิ
หลังจากนั้นเราจะนำน้ำกลั่นไปเติมในขวดสอพอให้ถึงขีดระดับที่กำหนดไว้ อ่า
ต่อไปเราจะวัดอุณหภูมิใน ขวดถ่วงจำเพาะนะครับ เราจะวัดสามระดับนะครับ เราจะลดอุณหภูมิน้ำให้เหลือ สี่สิบ องศานะครับ ด้วยวิธีการกลิ้งขวด แล้วก็เช็ด เพื่อให้อุณหภูมิลดเหลือ สี่สิบ ครับ แล้วค่อยชั่งน้ำหนัก เราจะเติมน้ำในขวดความถ่วงจำเพาะให้ถึงขีดที่กำหนดนะครับ แล้วเราก็จะวัดอุณหภูมินะครับ เราจะวัดอย่างนี้เรื่อยๆจนให้อุณหภูมิเหลือ สี่สิบ องศาแล้วไปชั่งน้ำหนักนะครับ ครับ เมื่อน้ำอุณหภูมิ สี่สิบ องศาครับ เราก็จะนำน้ำไปชั่งน้ำหนักครับ
แม่งเลยเว้ย มึงชั่งไม่ได้หรอก
ครับ เมื่อน้ำอุณหภูมิ สี่สิบ องศาครับ เราก็จะนำไปชั่งน้ำหนัก ขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้ว เราจะเอาใส่ หลอดความถ่วงจำเพาะครับ เพื่อจะเอาไปต้ม
กูผิดที่อะไร มึงอะเสือกไม่รีบทำกัน วันนี้นะเปื่อยด้วยแหละวันเนี้ยใช่ไหม
เออเนี่ยสามสี่อันเนี่ย
พอแล้วพี่พอแล้ว
ก็เข้าอันเล็กหน่อยเนี่ย
เอาแค่สองร้อยห้าสิบอ่ะ
เราเทดินลงในหลอดความถ่วงจำเพาะแล้ว เราก็จะนำมันมาต้มเป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ จากต้มเสร็จแล้ว เราจะเติมน้ำให้ถึงระดับ ที่กำหนดไว้ น้ำถึงขีดที่เรากำหนด เราก็จะนำมันไปชั่ง นะครับ เราได้น้ำหนักของ น้ำที่ผสมกับดิน เราก็จะเทลงถ้วยตวง
หลังจากนั้นเราก็นำดินตัวอย่างเข้าตู้อบ
ถ้าได้ไฟแล้วเดี๋ยวส่งเลยก่อน นี่ไม้อะ แล้วเดี๋ยว
อะไรยังไม่ได้ถ่าย
จังหวะนี้แหละโป๊ะ
หลังจากผ่านไป ยี่สิบ ชั่วโมง เราจะนำดินที่มาอบ ออกมาชั่งเพื่อหาน้ำหนักของดินหลังการอบ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำดินที่อบ มาชั่งหาน้ำหนัก